สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็ ผมจะมาทำอ่อมกุ้งนะครับ ก็เป็นกุ้งที่จับได้ของคลิปที่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเอามาทำกับข้าวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่า ทำยังไงนะครับ ก็จริงๆแล้วกุ้งมันทำกับข้าวได้ไม่ยากนะครับ ทำอะไรกินก็ได้นะครับ จะก้อยจะอ่อมจะแกงหรือจะเอามาคั่วเอามาทอดใส่ไข่ก็ได้นะครับ เมนูนี้นะครับผมจะ เอามาอ่อมนะครับ เอามาอ่อมให้ดู เดี๋ยวผมขอ นี่นะครับ กุ้งนะครับ ผมขอเอาไปล้างนะครับ จริงๆผมล้างมานิดนึงแล้วแหละ เดี๋ยวผม ครัวผมก็รกนะครับ นี่ ผมก็จะเทกุ้งออกเลย เพราะว่าผมล้างแล้วนะ ผมล้างนิดนึงแล้ว นี่ครับ เป็นกุ้งจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ พอกินนะครับ สิ่งที่ผมจะใส่นะครับ ผมจะใส่เป็น ผัก โหระพานะครับ แล้วก็ผักอีตู ภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะ ใบเมืองรักนะครับ ใบเมืองรัก แล้วก็โหระพานะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ แล้วก็จะมีหัวหอมนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยาก ใส่ผักอย่างอื่นก็ได้นะครับ ใส่บวบ ใส่ผักชีลาวนะครับ อยากกินอะไรก็ใส่ใส่ไปนะครับ ผมจะทุบหัวหอมแล้วก็ ตะไคร้นะครับ ครัวผมมันเล็กๆนะครับ ผมทำเป็นออฟฟิศไว้ทำงานนะครับ ทีนี้ผมก็เลยทำครัวด้วยนะครับ ขอทำแบบบ้านๆนะครับ ไม่มีพิธีอะไรมากนะครับผม เพราะว่าเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ มีกุ้งฝอยนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรกินนะครับ ก็ลองดูคลิปของผมได้นะครับ ผมก็จะทำ ง่ายๆนะครับ ทำง่ายๆ กินง่ายๆ แต่รสชาติก็ถือว่าโอเคนะครับ หัวหอมประมาณ 3-4 หัวนะครับ ผมก็จะทุบอย่างนี้เลยนะครับ ใช้มีด นี่ เสียงดังนิดนึงนะครับ ก็ตะไคร้นะครับ ทุบแล้วก็หั่น แค่นี้นะครับ ผมจะเอาหม้อนะครับ ตั้งไฟนะครับ ใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับ พอได้ มีน้ำนะครับเนี่ยฮะ น้ำนิดเดียวนะครับเนี่ย ผมจะตั้งเป็น เตาไฟฟ้านะครับ ก็ผมก็จะเก็บ เขียงเลยนะครับ ตั้งเตานะครับใส่เกลือนิดนึงนะครับผม ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ผมจะใส่คนอร์นะครับ ผมทำมือเดียวนะไม่ค่อยถนัด คนอร์ก้อนนะครับเนี่ยคนอร์หมูนะ ก็ใส่ลงไป พอน้ำเดือดนะครับผมก็จะใส่ ผักลงไปทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะไม่ใส่พริกนะครับใครชอบพริกก็เอาใส่นะครับเพราะว่าผมจะเอาให้เด็กกินด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ กล้องผมเอาไว้ใกล้ไม่ได้ครับมันขึ้นฝ้านะ กุ้งนะครับโอ๊ยกระโดดมันกระโดดครับ กุ้งใส่เลยนะครับ กระโดดออกนะครับคุณผู้ชม นี่ผมใส่กุ้งอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ก็พอกินนะครับที่ผมไปใส่อันนี้ ติดไม่เยอะนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับกุ้งสุก ถ้ามีบวบมีผักนะครับเราอยากกินอะไรเราก็ใส่มะละกอก็ได้นะครับฝาน ใส่มะละกอนะครับก็อะไรเหมือนกัน นี่ครับ เดี๋ยวผมขอชิมครับ ชิมน้ำนิดนึง พอดีแล้วนะครับแค่นี้ ไม่ได้ปรุงอะไรมากนะครับ กุ้งเนี่ยเขาจะสุกง่ายนะครับแป๊บเดียวก็สุกแล้ว จริงเราต้องต้ม ไอ้นี่พวกหัวหอม ตะไคร้ให้มัน ออกกลิ่นก่อนนะครับแต่ผมว่า แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ พอเดี๋ยวสักพักผมก็จะ พอแล้วนะครับ ไม่เอาสุกมาก โอเคครับคุณผู้ชม นี่นะครับอ่อมกุ้งของผมน้ำนิดนึงนะครับ ผมขอไอ้นี่ก่อนมันติดหม้อ เสร็จแล้วครับ อ่อมกุ้งง่ายๆ นี่นะครับ นี่นะครับผมอ่อมกุ้งที่ผม ไปใส่ อันคลิปก่อนนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับ ชิมอีกครั้ง สุดยอดครับ นี่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมชิมนะ ข้าวเหนียวนะครับข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้ ร้อนๆครับ เป่านิดนึง <laughs> ไม่เป่าร้อน ร้อน ถ้ามีผักมีบวบก็จะอร่อยขึ้นนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็คลิป อ่อมกุ้งที่ผมทำนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวผมขอไปกินข้าวก่อนนะครับผม สำหรับใครที่มีกุ้งฝอยนะครับไม่รู้จะทำอะไรก็ ลองทำเหมือนที่ผมทำดูนะครับก็อร่อยเหมือนกันนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling.